ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้สิงห์อยู่หน้าแปลงที่ดินหนึ่งไร่สองงานสิบห้าตารางวานะครับ ซึ่งด้านหน้าก็คือหาดบ้านกรูดนะครับ เขาที่เห็นด้านนู้นก็คือ เขาวัดทางสายนะครับ ซึ่งมีวัดทางสายอยู่บนเขานะครับ วันนี้คลื่นลมอากาศดีมากเลยครับ ดูนะครับ บรรยากาศ โอ้โห ด้านขวาก็จะเป็นอำเภอบางสะพานนะครับ เขาที่เห็นก็คือเขาแม่ลำพึงนะครับ และด้านหลังก็คือตัวที่ดินนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานสิบห้าตารางวานะครับ จะมีทางสาธารณะอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงไปทางนู้นก็ไปหาดบ้านกรูดนะครับ เป็นจุดเช็คอินของอำเภอบางสะพาน และนี่ก็คือ location ด้านหน้าที่ดิน แปลงหนึ่งไร่สองงานสิบห้าตารางวานะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ